สวัสดีครับ ผม Ton Manat กุละปารานนท์นะครับ เป็นนักแข่ง จี ที สาม ครับผม วันนี้อยู่กิจกรรมเป็นเนี่ยครับ เอช ซี ดี นะครับ เป็นแก๊งพวกเราที่มาขับรถไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ ท่านไม่ว่าพี่บอลอะไรเงี้ยมารวมกันขับใน Track Day กัน ตอนแรกฟังก่อนว่ารถ Eletre เป็นรถไฟฟ้า เก้าร้อย ม้า เก้าร้อย กว่าม้า ก็ตกใจก่อนนะว่าโห ถ้าจะแรงได้ดู แล้วยิ่งเคลมไว้ศูนย์ถึงร้อย สองวิกว่า โอ้ยิ่งตกใจเลย โดยรวมประมาณหนึ่งนาทีห้าสิบสามวันนี้ผมวิ่งหนึ่งรอบก็ติดรถหนึ่งคันที่โค้งสี่เราแค่เอาแล้วก็ลองเลยนะครับก็ยังไม่ได้ซ้อมอะไรแต่ถือว่าเป็นเวลาที่เร็วมากพอสมควรเนาะสำหรับรถ เอส ยู วี อาจจะด้วยความแรงด้วยหนึ่งที่เขาทำได้ top speed ได้ดีนะครับด้วยโค้งอะไรต่างๆนะครับถือว่าความเร็วเนี้ยพอๆกับใกล้เคียงกับซูเปอร์คาร์เลยสิ่งแรกที่เห็นนี่คือความสวยก่อนรูปร่างหน้าตาสวยโฉบเฉี่ยวมีช่องลมฝากระโปรงอะไรต่างๆเหมือน aero ที่เขาทำมาแบบเฮ้ย มันต้องกลายเป็น เอส ยู วี ที่ขับดีแน่เลยนะครับก่อนที่จะลองขับนะครับแล้วพอเข้าไปนั่งเนี่ยมุมมองต่างๆ กระจกหน้ากระจกข้างอาจจะเล็กไปนิดนึงแต่กระจกหน้าเนี่ยทำให้มองสบายนั่งก็สบายนะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงอะไรต่างๆที่มันดูแบบการตกแต่งที่มันดูดีนะครับไม่เชิงสปอร์ตขนาดนั้นก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยไหนลองดิ ต่างๆก็ถือว่า รวมๆดีแล้วก็ไปลองความแรงโดยปกติเห็นเขาพูดกันว่าประมาณสองร้อยแล้วมันก็จะชะลอ อันนี้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบโอ้โหขึ้นเร็วไม่หยุดสองร้อยกว่าไม่หยุดเลยทะยานจริงๆนะครับสิ่งแรกที่ตกใจก็คือความความแรงนะครับแรงจริงๆนะครับอันที่สองก็คือการเข้าโค้งเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกว่าไม่เหมือน เอส ยู วี ก็ไม่ใช่เหมือน เอส ยู วี ที่สามารถทำได้ดีมาก ก็คือมันยังมีความหน่วงนิดหน่อยแต่การเกาะถนนการเบรกจุดเบรกต่างๆได้ลึกมากจากรถสปอร์ตอาจจะถอยมานิดนึงนะครับเพราะว่าหนักแต่พอเลี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะไปต่อได้คือโดยปกติเนี่ยรถไฟฟ้ารถอะไรต่างๆพอเบรกเสร็จเลี้ยวเข้าไปจะมีความหนักที่ยังไม่สามารถที่จะเดินคันเร่งได้เพราะยังมีการหน่วงของน้ำหนักอยู่แต่คันนี้สามารถทำได้ดีมากนะครับทั้งเบรก ทั้งเลี้ยวเร่งอาจจะมี Understeer บ้างเล็กน้อยก็เป็นปกติของรถทั่วไปนะครับ เลี้ยวหน้าค่อนข้างที่จะใช้คำว่าคมเลยแล้วกันนะครับ ในระดับหนึ่งคมเลยแหละ ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนอารมณ์ประมาณรถที่มันใส่ล้อใหญ่ๆแล้วเกาะถนนนะมันก็เลยเลี้ยวเข้าไปได้ดีนะครับ ถ้าใครที่ชอบ track เนี่ยค่อนข้างที่จะ ขับสนุกใช้คำว่ามากเลยแล้วกัน ด้วยความแรงด้วยการเข้าโค้งด้วยความมั่นใจ อยากให้มาลอง ผมว่าไม่ว่าจะเป็นเบรกหรือเลี้ยวหรือเร่งอะไรเงี้ยต่างจากรถไฟฟ้าที่เรื่อง ความหน่วงของน้ำหนักรถ มันทำให้รู้สึกมันไม่ได้คล่องตัวแต่มันทำได้ในการเข้าโค้ง ก็ถือว่าลบจุดบอดของเขาที่เป็น เอส ยู วี ที่ใหญ่ แล้วก็อัตราเร่งที่แรงเนี่ยขับสนุกแน่นอน แล้วก็ ข้างในที่มันหรูหราขึ้นนั่งสบายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องกระจกอะไรต่างๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันสบายขึ้น ก็ถือว่าครบครันนะ